เบอร์ 5นะครับ อ้อมระเบิด
ยืนดีกว่าได้
ไม่ธรรมดาครับทุกวันนี้
ยืนไม่ไหวอะเมื่อยยังติด quarter
เฮ้ยเขาถ่ายวิดีโอ
ไทยลอยนะครับ
ยังติดหัวตัวเองอยู่เลย
เบอร์ 5ครับเข้าไป
จริงๆนะ
ทางเราไปจับ ชุดไม่ถึงนะครับเบอร์ 13ของเฟิร์น rebound ได้นะครับ เบอร์ 1ขึ้นมาครับโอ้โห ผ่านไปแล้วข้ามลงไปจ่ายเพื่อนไม่ได้แต่ได้ฟาวล์แทน
อย่าบอกนะ
ฟาวล์นะครับสองคนนะครับ
เฮ้ยสีเสื้อไม่เข้ากับฉลกเลยวะ มาถึงฟาวเลยเนี่ย
เหลือถึงไม่ลงครับเบอร์ 8 rebound ได้ไหลลง ส่งจ่ายให้เพื่อน
เฮ้ยมันมืดเอาดิ
บ้านครับ เบอร์ 14ตัดได้เบอร์ 13ยกขึ้นไป ไหลลง เบอร์ 14ไหลลงเบอร์ 10ชู3แต้มลงไม่ลง เบอร์ 8 เบอร์ 9 ไหลลง ไหลลงเป็นลบ 9ไอ เดนเค เสียฟาวไปนะฮะ ส่งมาเอาเบียร์มาประกอบกู เป็นเริ่ม
ของนึงคงไม่อยู่
ยืนดีกว่า
เอาไปครับ เบอร์ 4ใจให้เบอร์ 17จับชุด3แต้มลงไปลงอีบางเบอร์ 14 เบอร์ 4ตามใจแล้วก็หลุดออกเบอร์ 9 ตลาดเลยครับพี่ เบอร์ 8ครับเบอร์ 8ได้ข่าวว่าตลาดนะครับ
เฮ้ยสองฟาวแล้วเฮ้ย
ใจครับถือว่า จับยก ไหลเบอร์ 5เบอร์ 5เลือกส่งให้ขึ้นมาต่อได้ เยอะตอนนี้ ไปเปลี่ยนกับลูกไปที่ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรตรงนี้ เก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ เบอร์ 17มาเดินตามต่อ เบอร์ 10 เลยครับฟาว โอเคครับเริ่มต่อนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
เบอร์ 4 เบอร์ 5ครับรอจังหวะ ชู3แต้มลงไปแล้วครับดูจากเบอร์5ครับ
ออฟ เรียกออกมาดิ
อย่าสอดครับอย่าสอด เราก็ดีเสีย น้องเบอร์4ครับ ถ้าเกิดยืนรอบล็อกเอาลง วงกรรมการผมลง เบอร์11จ่ายเบอร์13เบอร์13จ่ายเบอร์14เบอร์14มองเพื่อนแล้วก็ชูเองแล้วก็ไม่ลง
ไปดิ
โอเคไหนเบอร์14มาเบอร์5เบอร์5ชี้สั่งเพื่อน มองอีกทีนึงแล้วก็เลี้ยงบอลหลุดออกไปให้เบอร์11สติลได้ ข้ามเข้าไปปุ๊บ ไม่ลงโอ้มีการผลัก
โอ๊ต
ฟิล์ม
สอนเอก
ขอเวลานอก
ได้ยินเปล่าเห็นเพื่อนไหม
โอเค สกอร์สูสีมากครับตอนนี้
ซ้อนกันเห็นเปล่า
3-0 ครับ อาจจะเป็นผล
เดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งเดี๋ยวโอ๊ตมาเล่นฝั่งนี้พอปกติโอ๊ตเล่นซ้ายโทษที
ติดของแต่ละฝั่งดูนะ
งั้นมึงเล่นขวา
เอามา
เอาอะไร
โอ้โทษโทษ
โอ๊ต
ที่นะที่ดี
แต่คำว่าปีกไม่มีซ้ายหรือขวา
ทีมนะครับเกมตลบไปครับเสียง
เข้าใจนี่ก่อน ทุกคนต้องเล่นสลับกันได้เพราะมึงต้องคัดตลอด แสดง ต้องคัดตลอดเพราะฉะนั้น
น้องอรุณาเบอร์11ครับ
ไม่มีซ้ายหรือขวา ไม่มีคนไปยืนไม่มีคนไปยืนมีคนแล้วไปยืนที่อื่นจบโอเคครับทำไม
เก็บไว้เอาตังค์เก็บไว้รอบสนาม
มา
เดี๋ยวแมตช์หน้านะครับจะให้แจกผู้ไทยสมบูรณ์ครับเดี๋ยวแมตช์หน้าทีละ50,000นะครับ ด้วยการลงแข่งด้วยนะครับ เรา ลงเข้ามาครับ
ทีมเท่าไหร่เนี่ย
ลงขัน
ลงขันหรือลงขวดเหล้า
โอเคเริ่มแล้วครับขอเวลานอกมาแล้ว เรามาในเกมเบอร์4เบอร์5จูสามแต้มลงไปอีกแล้ว
ไอ้ออฟใส่เยอะๆเซนเตอร์เราเก็บบอลได้อะ
เบอร์ 13 ครับของเพื่อน
บีมเก็บบอลด้วยบีม
จ่ายเพื่อนเบอร์4
ฟิล์มเก็บบอลหน่อยนะ
มาเล่นฝั่งนี้
จ่ายตัวต่อไป
ไอ้กาสองตัวบอกให้เซนเตอร์ด้วย
เบอร์4เบอร์ให้เบอร์11เบอร์11ข้ามเข้าไปจูสองแต้มลงไหมลงไหมโอ้ยต้องไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอลไปบอล
เอรู้สึกจะคุยกันไม่รู้เรื่องครับ มีเบอร์ตัว เบอร์5จูสามแต้มเอ้ย ไม่ฟาวนะครับเบอร์
ไอ้ออฟรอเซนเตอร์ก่อนดิ
3 13 10
เฮ้ย
โดนทิปเต็มมือแต่ อย่า
บอลออกบอลดีดีดี
เริ่มร้องครับกรรมการเห็นครับ
บอลออกบอลออกบอลออก
โอ้ยเริ่มร้องเลย
เอวเสาหน้าเนสได้ลูกเมื่อกี้
เออแล้วนี่ กรรมการ สายตาไม่ได้
เบียดเพื่อนวิ่งไหมเนี่ย
แต่ว่า
ปอมสั่งได้สั่งปอม
เบอร์ตกได้นะครับ จ่ายให้เบอร์11เบอร์จ่ายเบอร์10เบอร์10 บอกเพื่อนแล้วแต่
หลังตัดตัวหลังตัดตัว
เบอร์4หมุนแล้วก็จ่ายเพื่อนเบอร์11ชู ไม่ลงเบอร์13ไป ไปทำแต้มไม่ได้ครับโอ้โห เบอร์10เข้าไปโอเคครับ เบอร์10ไม่ลงนะครับเบอร์4ออกหลังครับ เกมได้ส่งครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
สกอร์ครับสกอร์บอกตรง
มาแล้วมาแล้ว
ไปที่4นะครับ เบอร์4เบอร์4
ยอมถึงก่อน
เบอร์4ไปเบอร์14เบอร์4หมุนแล้วก็จับชูดไม่ลงครับออกเบอร์8 rebound ได้โอ้โหศอกกระจายเลยครับ เบอร์5ครับ ทางจับชูดโอ้โห ไปครับไปบุกเร็วบุกเร็ว ใจเบอร์10
อย่าฟาวนะอย่าฟาว
10ข้ามไป ได้2แต้มโอ้โหผ่านหน้าครับ เกมออกมาขึ้นครับ แตกไหม แตกไหมน้อง
อะไรวะฟิล์ม
ต่อครับ เปิดศึกอ่ะ เดินอยู่ครับ เบอร์5เบอร์5ข้ามเข้าไปจ่ายให้ เบอร์8
สวยไอ้เหี้ย
อ่า
แตกเหรอ
เอาละครับ5-8ครับ 5-8 7
อุ้ย
เลือดออกครับเลือดออกครับ
โห
มีป่ะมีกระดาษชูป่ะ
พอขึ้นไปแล้ว
แตกเลยเหรอ
แค่สนามครับทีมครับ ไม่มีอะไรครับ ต่อไป
แล้วตัวเราอะ
เอามีน้ำแข็งด้วยเอา ผ้าไปชุบไว้ดิเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแผลเดียวกูเลย
เอาเนี่ยชุบเอาเนี่ย
กูนึกว่าบอกนิดเดียว
เทใส่ผ้าดิ
แผลเดียวกัน เอาน้ำแข็งประคบแล้วก็ไป
เทใส่ผ้าเนี่ย เทใส่ดิเทไปหมดเลย ผู้แข่งขันครับแข็งไว้หมดเลยนะ
ได้ เนี่ย
แข่งกันต่อได้นะครับ
มันไม่ลึกมันแค่กว้าง แค่ยาว ประคบไปก่อนประคบไปก่อนไม่เป็นไรเฉียด
พี่เป่าเลยพี่
ความ เดี๋ยวกูเย็บให้พอคุณมาขวางผม ไม่ได้
เยอะป่ะ
ยิงไม่ได้
กี่เข็มต้องมันต้องเย็บไหมอะ
ที่คุณแล้วไปคุณต้องหนี
ฮะ
เพื่อให้เล่นตัวตัว
ต้องเย็บไหมอะต้องดูดิว่าต้องไปเย็บไหม
ผมถ่ายอยู่ด้วย
ถ้าเย็บคือ
ไม่งั้นต้องไปเย็บอะ
นี่ดูของกูนี่
โอ้แล้วตัวเราอะ
เห็นไหมเนี่ย เนี่ยตัว5 เข็มเนี่ย
ไปโอ๊ตไปโอ๊ต โอ๊ต
พี่ตูลงแทนโอ๊ตไม่ใช่หรอ
แทนนี่แทนนี่แทนปอแทนไอ้ฟิล์ม
เกม
อยู่ไปดูซิว่ามันกี่มันน่าจะต้องเย็บไหม
เย็บดีกว่า เพราะว่ามันแผลมันจะได้สวยกว่า
เหรอ
ถ้าไม่เย็บก็ ถ้าไม่เย็บ
เบอร์ เบอร์8ส่งให้เบอร์5เหมือนเดิมเบอร์5ชุด3แต้ม เบอร์13
แต่พอเขาไว้เซ็ตแก่มันจะนี่กว่า
4จ่ายเบอร์11จ่ายเบอร์14เบอร์4จ่ายเพื่อนแล้วเบอร์10ยิง3แต้มไม่ลง
ไม่อย่างนี้
โอ้ย
วันเล่เลย ยา
ได้ เบอร์4เบอร์4เลี้ยงข้ามมาไปจับจ่ายให้เพื่อนเบอร์14 14จ่ายให้เบอร์8เบอร์8ทะลุชุด2แต้มไม่ลงครับเบอร์11ของเธอ rebound ได้นะครับ
เหยียบแป้นที่บ้านด้วยนะ
ไหนเบอร์4เบอร์ เลี้ยงขึ้นมานะครับ เบอร์11ชุด3แต้มครับไม่ลงครับ rebound เบอร์4 5ชุด2แต้มไม่ลงครับเบอร์14 rebound จ่ายให้เบอร์4เวลาอีก1นาที30วินาทีนะครับ ได้ไป2แต้มเธอ เบอร์5ครับให้เบอร์4เบอร์4ไป สองแต้มนะครับเบอร์10ของเธอเลี้ยงขึ้นมาครับ มานั่งมองเพื่อน
จะให้พยาบาลเย็บนะพยาบาลเย็บไม่ได้
ต่อไปครับ
พี่เดี๋ยวก่อน แล้วมีค่าประกันทีมไปที่ไหนงั้นก็ต้องเอาไปให้เย็บถูกไหม
อืม
ใช่ป้าถูกป้าค่าประกันทีมนี่คือเอาไปเย็บได้ใช่ไหม
ถ้าประกันทีพี่ยังไม่จ่าย
ดูโอ้ไม่ติดความห่วงครับ
แล้วยังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวค่าเย็บเนี่ยเดี๋ยวพี่คนนู้นเขาบอกเขาจะออก
โอ้ยระวังหน่อยครับ
อ๋อเหรอ
ลงแล้วกรรมการให้ใบแดงหรือเปล่า ไม่ให้ กดเอาไว้ ต่อไปครับเบอร์ส่งครับ
ศอกเหรอ เขาบอกเขาจะออกให้ใช่ไหม
รับวง
เดี๋ยว
จ่ายเบอร์11จ่ายเบอร์13ขึ้นแบบจับขึ้นไปสองแต้มลงไม่ลงไม่ลงครับ โอ้เบอร์13ยิง ปัดให้เบอร์10เบอร์10จ่ายเบอร์10 30 วินาทีนะครับ เบอร์10ดู3แต้มลงไปนะครับเวลาอยู่ที่3วินาที
ทำไมแป้นฝั่งนู้นมืดจังอ่ะ
15 วินาทีครับ10 วินาที8 7 6 5 4 3 2 1 ใครช่วยเอาไอ้คนข้างไปเก็บ อันนี้อุตส่าห์มาภาคให้วันนี้
จบ quarter แรกนะคะ NNK ตามอยู่ 11 เอ้ย6-11 ค่ะ
ปุ๊บขึ้นอีกรอบนึงไม่ต้องหลอก